จะสร้างพลังงานดีๆ ทำไมเราต้องคิดดี ทุกท่านเคยสังเกตตัวเองไหมคะ บางครั้งเราก็รู้สึกว่าพลังงานชีวิตหมด ห่อเหี่ยว ไม่อยากไปต่อขี้เกียจ แล้วบางครั้ง ทำไมเราถึงรู้สึก alert มีความสุขอยากทำนู่นทำนี่ไม่หยุดเลย เป็นเพราะอะไร มีใครเคยสังเกตตัวเองไหมคะ สำหรับโค้ชหวานนะคะ เมื่อก่อนก็ไม่ได้เคยสังเกตตัวเองค่ะ แต่พอได้มาเรียนรู้ในห้องเรียนของท่านอาจารย์กบ จึงได้รู้ว่าความคิดเป็นจุดเริ่มต้นที่เราจะพูดอะไรแล้วก็เริ่มที่คิดก่อนแล้วถึงพูดออกไป หรือเราจะทำอะไรเราก็คิดก่อนแล้วถึงทำสิ่งนั้นออกไป จึงทำให้โค้ชหวานรู้ว่า เราเริ่มต้นที่ความคิดค่ะ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราหมดไฟเรารู้สึกว่าชีวิตไปต่อไม่ได้ห่อเหี่ยว หรือขี้เกียจมันเป็นเพราะว่า ในความคิดของเราอาจจะมีความคิดลบหรือว่ามีความคิดที่สับสนวุ่นวายอยู่ ทำให้เราจัดการกับความคิดไม่ได้ เมื่อเราจัดการกับความคิดไม่ได้ เราก็จัดการกับตัวเองไม่ได้ เช่นกันค่ะ และ เมื่อเรารู้สึกว่า alert อยากทำนู่นทำนี่นั่นก็เป็นเพราะว่าเราจัดการกับความคิดของตัวเองได้ทำให้การคิดอาจจะเป็นขั้นเป็นตอนมีระเบียบมากขึ้นในวันนั้น เรารู้สึกว่าเฮ้ยเราจัดการได้แล้วมันมีความสุข เราถึง alert แล้วอยากทำนู่นทำนี่ เห็นไหมคะว่าความคิดมีผลกับชีวิตของเรานะคะ อย่างโค้ชหวานก็มีตัวอย่างเช่นกันค่ะ สมมติว่าเมื่อคุณพูดว่า ดูแลสุขภาพของตัวเองให้ดีนะ กับอีกคำพูดหนึ่งที่บอกว่าขอให้แข็งแรงนะคะ คุณคิดว่าสองคำนี้แตกต่างกันอย่างไร และมีความคิดอะไรอยู่ในคำพูดคำนั้นบ้าง คำแรกคือดูแลสุขภาพด้วย ความคิดที่เราบอกว่าดูแลสุขภาพด้วย เพราะว่าเราคิดว่า โรคภัยต่างๆมีเยอะแยะมากมายเลย แล้วเราคิดถึงแต่โรคเราถึงบอกว่าดูแลสุขภาพด้วย แต่อีกความคิดหนึ่งก็คือ การที่บอกว่าขอให้สุขภาพแข็งแรงหรือขอให้แข็งแรงนะคะ นั่นเป็นเพราะว่าเราคิดถึงแต่สุขภาพที่แข็งแรง คิดถึงแต่ความ อุดมสมบูรณ์ที่ทำให้ตัวเราแข็งแรง เพราะฉะนั้น การที่เราคิดถึงแต่โรคภัยไข้เจ็บ นั่นคือการดึงดูดสิ่งนั้นเข้ามาหาตัว แต่เมื่อเราคิดถึงแต่ความแข็งแรงของร่างกาย สุขภาพที่แข็งแรง นั่นก็เป็นเพราะว่าเราต้องการจะดึงดูดสุขภาพที่แข็งแรงเข้ามา วันนี้นะคะสองตัวอย่างนี้ชัดเจน การที่เราอยากที่จะให้ตัวเองแข็งแรง หรือว่าอยากจะบอกกับคนอื่นเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเราจะ เริ่มต้นคิดแบบไหนดีถึงจะดีกับทั้งตัวเราและกับคนอื่นเวลาที่เราจะพูดกับเขา คุณสามารถเลือกได้นะคะ Change Your Mind ขอบคุณทุกท่าน ที่ช่วยกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง และแชร์ออกไปเพื่อแบ่งปันสิ่งดีๆค่ะ